งานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี สำนักงานพัฒนาชุม เสือชาวบ้านจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
โลยีกาญจนบุรี วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน
ตามด้วยกองพลทหารราบ กาญจนบุรี แนวต่อโคมเทียนนะครับ ก็กับ
จากพสกนิกรชาวกาญจนบุรี
สักครู่หนึ่ง ทั่วๆบริเวณ
ที่วันเฉลิมพระชนมพรรษา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้พระราชทานโค
เลิศการแข่งขันประกวดวาดภาพผ่านกระดาน